สวัสดีครับ พบกันกับของช่อง Papa Can do นะครับ วันนี้มีประสบการณ์ตรงนะฮะที่มาจะจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับท่านที่มีญาติพี่น้องมีเพื่อนสนิทที่ต้องการเดินทางเข้าประเทศไทยนะฮะซึ่งอัปเดตข้อมูลล่าสุดนี้คือรอบวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสองหรือสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานี้เลยนะครับเพราะว่า ในการ Thailand Pass มีการเปลี่ยนระบบการลงทะเบียนหรือว่าขั้นตอนในการอนุมัติที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับก็สิ่งที่ทางผมพบนะฮะก็คือ ถ้าดูดูภาพนะครับก็คือมีการลงทะเบียนนะฮะผ่านโปรแกรมระบบ Thailand Pass เรียบร้อยได้รับ โอ ที พี เป็นตัวเลขหกหลักแต่ผมตรงชื่อด้านบนนี้ผมขออนุญาตบายชื่อคนที่ผมช่วยช่วยเหลือนะครับออกนะครับก็ได้รับ โอ ที พี หกหลักเรียบร้อยนะครับแต่ปัญหาคือโรงแรมที่จะต้องประสานงานต้องเรื่องของการ approve ต่อไม่เห็นไม่เห็นข้อมูลของนักท่องเที่ยวคนนี้หรือว่า ญาติของผมคนนี้นะครับก็ไม่สามารถเข้าไม่ได้เลยไม่ได้รับ คิว อาร์ Code เพื่อจะบินเข้ามาในไทยหรือได้ Thailand Pass เข้ามาในไทยได้นะครับสิ่งที่พยายามทำก็คือพยายามที่จะลงทะเบียนใหม่ นะครับลงทะเบียนใหม่ครั้งเนื่องจากโรงแรมมองไม่เห็นนะฮะไม่มีข้อมูลที่ได้รับนะครับก็เลยลงทะเบียนใหม่ลงทะเบียนใหม่ก็ลงไม่ได้ขึ้นฟ้องว่า API Server Error แบบนี้ครับ ก็ ทำอะไรไม่ได้นะรออย่างเดียวนะครับซึ่งตอนที่ที่ลงทะเบียนเสร็จ เข้าไปเช็คสถานะว่าไอ้ที่เราลงทะเบียนไปสถานะเป็นยังไงนะก็จะขึ้นตามหน้าจอนี้เลยครับการดำเนินการอนุมัติใช้เวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะฮะหากมีปัญหาเร่งด่วนนะครับติดต่อได้ที่อีเมล support at ตามภาพเลยครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ติดต่อใครไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครตอบอีเมลด้วยด้วยนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่ผมทำคลิปคือเอ่อคนที่ผมช่วยคนนี้นะฮะเขาเข้ามาในไทยจนกลับไปแล้วปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับอีเมลแก้ปัญหาเร่งด่วนที่ให้ติดต่อนะครับยังไม่มีนะครับนะฮะไม่แน่ใจว่าทำอะไรกันอยู่ นะครับทีนี้จะทำยังไงนะฮะลงทะเบียนก็เข้าไม่ได้ตั๋วก็ซื้อแล้วก็ต้องเลื่อนนะฮะจะทำยังไงนะฮะซึ่งสิ่งที่ผมเริ่มวิธีการแก้ไขในครั้งนี้ก็คือใช้วิธีการติดต่อไปที่ call center นะฮะของสถานกงสุลนะฮะสถานกงสุลก็บอกว่าไม่มีอำนาจในการแก้ไขเพราะอำนาจตัวนี้ไปอยู่ที่โรงแรมหมดแล้ว นะครับผมก็กลับไปคุยที่โรงแรมอีกนะฮะโรงแรมก็บอกว่าไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้ต้องทำยังไงนะฮะแล้วจะต้องทำยังไงอ่าแล้วทำยังไงเขาเขาดูแล้วมันไม่มีข้อมูลของนักท่องเที่ยวคนนี้ไม่มีไม่รู้ทำยังไงดี ก็เลยก็ผมก็เลยกลับไปคุยกับกงสุลต่อกงสุลบอกตรงนี้ต้องไปคุยกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททอีกอ่ะก็ไปคุยกับทททให้อีกให้โรงแรมนะครับพอคุยกับทททเสร็จปั๊บทททบอกว่าโรงแรมมีคู่มืออยู่แล้ว นะให้ถ้าทำไม่เป็นให้อ่านคู่มือแทนนะฮะถ้ากลับพอกลับไปคุยโรงแรมโรงแรมบอกก็คู่มือไม่เห็นมีบอกเรื่องนี้พวกนี้อยู่เลย นะครับก็ ทำยังไงก็ลงทะเบียนไม่ได้นะครับสุดท้ายก็เสียเวลาไปสองวันสุดท้ายนะฮะก็ใช้วิธีว่า ผมไปขอคู่มือนะฮะขอคู่มือจากทททปลอมตัวว่าเป็นโรงโรงแรมนะ โรงแรมที่พักเพื่อจะแก้ปัญหาเคสนี้เขาให้คู่มือมานะสุดท้ายก็คือจะต้องให้เจ้าหน้าที่โรงแรมมันจะมีเว็บแชทนะฮะเหมือน LINE Chat เหมือนโปรแกรม ไลน์ ที่อยู่ในโปรแกรมของ Thailand Pass เข้าไปคุยกับแอดมินนะฮะเพื่อให้กดยกเลิกรายการได้นะครับเพราะว่าการที่ API Server Error เนี่ยก็คือระบบ Thailand Pass ไม่อนุญาตให้ หนึ่ง คนเนี่ยลงทะเบียนได้มากกว่า หนึ่ง ครั้ง พอเกิดลงครั้งที่ สอง ปุ๊บ Error เลย สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือไอ้ข้อมูลตอนครั้งแรกมันค้างอยู่นะฮะไม่ส่งไปที่โรงแรมด้วยมันไม่รู้มันค้างอยู่ในระบบ เอาเป็นว่ามันค้างอยู่ในระบบแล้วกันนะแล้วโรงแรมก็ไม่เห็นข้อมูลด้วยนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือลงทะเบียนใหม่ก็ไม่ได้ มันจะต้องเคลียร์ของเก่าก่อน เคลียร์ของเก่าก่อนกงสุลไม่มีหน้าที่ททก็ทำไม่ได้ โรงแรมก็ต้องทำโรงแรมก็ไม่รู้ต้องทำยังไง ผมก็เลยต้องไปอ่านคู่มือของระบบ Thailand Pass มา แล้วก็ไปแนะนำให้กับเจ้าที่โรงแรมติดต่อผ่านโปรแกรม Live Chat เมื่อสักครู่นะฮะเพื่อเข้าไปแจ้งแอดมินของระบบ Thailand Pass เพื่อลบรายการ transaction นี้ออกนะครับ พอลบออกได้ปุ๊บก็จะได้รับอีเมลแบบนี้มาครับว่าการลงทะเบียน Thailand Pass ของท่านนะไม่ผ่านการอนุมัตินะครับ ก็ต้องให้เขาเคลียร์ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกที่จะลงทะเบียนใหม่นะพอหลังเคลียร์ปุ๊บลงทะเบียนใหม่ปุ๊บก็จะได้ข้อมูล อันนี้จะเป็นหน้าจอของโรงแรมนะ อันนี้ผมได้มาจากคู่มือของ Thailand Pass นะครับ ที่โรงแรมจะเป็นคนใช้นะฮะ ก็คือถ้าเขาถ้าลงทะเบียนตามปกติเนี่ย มันก็จะมีรายการเข้าไปเงี้ย โรงแรมก็เป็นการกด approve ให้นะฮะ ซึ่งในการขั้นตอนของ Thailand Pass ข้อมูล หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้นะฮะ ก็คือกด approve นะฮะ แล้วก็จะไปที่กรมควบคุมโรคนะครับ แล้วก็ถึงจะพอกรมควบคุมโรค confirm ปุ๊บ ถึงจะมี คิว อาร์ code ไปหานักท่องเที่ยวหรือคนที่ลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อได้ คิว อาร์ code เพื่อเข้าประเทศไทยนะครับ ก็ก็ถึงตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะมาแบ่งปันในวันนี้ครับ ก็ถ้าใครที่เจอปัญหานี้นะครับ แนะนำว่าติดต่อโรงแรมนะครับ ติดต่อโรงแรม แล้วว่าถ้าเขาดูรายการแล้วไม่มีนะ หรือว่าเรารู้รู้เลยว่าเราลงทะเบียนเลือกประเภทโรงแรมผิดนะฮะ อย่างเคสที่ผมเจอก็คือคนรู้จักของผมเนี่ยก็ลงทะเบียนผิดประเภทนะฮะ ก็คือมันจะมีให้เลือกสาม option ในตอนลงทะเบียนนะฮะ ก็มี เอช เอช เอ slash เอ คิว แล้วก็ Alternative Quarantine นะเขาไปเลือก Alternative Quarantine นะครับ ไม่ใช่เลือกอันแรก เราเลือกต้องเลือกเลือกอันแรกที่เป็น เอช เอช เอ นะครับ มันก็เลยไปค้างอยู่โรงแรมก็ไม่ได้รับ ขอใหม่ก็ไม่ได้ค้างอยู่อย่างนั้นฮะ สุดท้ายก็คืออันนี้จบ Happy Ending นะครับ ถ้าใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ติดต่อโรงแรมนะครับติดต่อโรงแรมนะฮะ แล้วก็ถ้าไม่มีข้อมูลให้โรงแรมคุยกับแอดมินของระบบ Thailand Pass นะครับ เพราะว่าแอดมินของ Thailand Pass ไม่มีโทรศัพท์นะครับ ต้องติดต่อผ่านโปรแกรม Live Chat เท่านั้น ไม่สามารถโทรศัพท์เข้าไปได้ ต้องใช้ User Password ของโรงแรมเพื่อติดต่อแอดมินของระบบเพื่อให้ช่วยแก้ไขนะครับ ซึ่งอันนี้เราบางทีเราอาจจะต้องช่วยโรงแรมนะผมก็ไม่ได้โทษโรงแรมนะ โรงแรมเองก็ใหม่เพราะวันที่หนึ่งไม่ได้มีการ training นะฮะเขาก็ส่งคู่มือทางอีเมลให้ปึ้งไปอ่านเอาแล้วโรงแรมก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงนะครับ ก็อันนี้เป็นประสบการณ์ที่จะมาแบ่งปันนะครับ ยังไงถ้าใครมีคำถามหรือติดปัญหาอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าผมมีสะดวกผมก็จะมาช่วยตอบให้นะ ยังไงว่าหวังหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ที่ใครที่เจอมีญาติพี่น้องคนรู้จักที่ลงทะเบียน Thailand Pass ไม่ผ่าน หรือว่าการลงทะเบียนมีปัญหาจะแก้ปัญหายังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ